สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาพามาดูเจ้าตัว Triumph นะครับ Speed Twin พันสองนะครับ ตัวนี้เข้ามาติดตั้งท่อนะครับของ LOWELL เป็นงานสั่งทำพิเศษนะครับสำหรับเรื่องท่อนะครับ ผมจะอธิบายนะครับสำหรับใครที่อยากแต่งนะครับ ถ้าตัวรถตัวไหนเนี่ยที่เป็นอย่าง Speed Twin เนี้ยจะเป็นรถรุ่นน้อยนิดนึงนะครับ ผมจะไม่มี jig ทำไว้ขายรอสำเร็จนะครับ ต้องเอารถมาจอดทำนะครับสำหรับรถพวกนี้นะฮะถ้าสมมติอย่างชุดท่ออย่างเงี้ยเป็นท่อสั้น หรือต้องการแปลงตามท่อที่อย่างที่เราอยากได้นะครับ สามารถสั่งทำที่ร้านได้นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เป็นชุด full นะฮะแต่ถ้าเป็นพวกปลาย slip-on นะอยู่แค่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับของ Triumph นะฮะอันนี้ของรุ่น Triumph เท่านั้นนะฮะส่วนตัวเนี่ย หมื่นห้าพันห้าร้อย ได้อะไรมั่งครับ ก็จะได้ท่อนะครับหนึ่งชุดแล้วก็เป็นสีเงิน แต่ถ้าต้องการสีดำจะจบอยู่ที่ สองหมื่น บาทนะครับ แต่คันนี้พิเศษนิดนึง มีท่อชุด full แต่ไม่ได้ full อย่างเดียวใส่ x-pipe ด้วยใส่ x-pipe อยู่ด้านด้านล่างนะครับ อยู่ด้านล่างนะฮะมี x-pipe วนเข้าไปก่อนแล้วค่อยวนออกมาอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อจะลดเสียงไม่ให้แบบว่าเป็น full system แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มแบบยิงตรงไปเลยนะครับ ให้มันเลี้ยวเข้าไปหากันก่อนนะฮะอันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ วัสดุทำด้วยสแตนเลสนะครับ คออยู่ที่ไซส์ประมาณนิ้วหกนะฮะแล้วก็ข้างหลังก็จะมีไส้ท่อให้ด้วยนะครับเอ่ออย่าเรียกว่าไส้ท่อดีกว่า เรียกว่าจุ๊บอุดเสียงหรือ silencer นะครับ ให้ตรงปลายท่อด้วยนะครับ เพื่อแบบว่าเวลาไปขึ้นเขาใหญ่หรือว่าไปต้องไปตรวจรถหรืออะไรเงี้ยสามารถใส่ไส้ท่อแล้วก็ตรวจได้วัดได้ตามปกตินะครับ มาเดี๋ยวผมพามาดูเสียงท่อกันหน่อย บอกได้เลยครับพันสองเนี่ยมันแน่นอน เสียงแบบเล้าๆเลย เสียงจะค่อนข้างทุ้มๆหน่อยนะฮะทุ้มๆดูใหญ่ๆนิดนึงนะฮะดุดันแน่นอนครับตอนนี้ สามารถใส่ได้ขี่ได้ตามปกตินะครับตัวนี้ครับไม่มีปัญหาอะไรเลย สำหรับ Speed Twin ที่จะใส่ตัว ท่อตัว LOWELL ตัวสั้นนะครับ จะจะน้อยหน่อยนะครับแต่ก็มีคันนี้ครับเพิ่งไล่ทำนะฮะสำหรับคนที่ชอบนะครับสามารถส่งรถมาขึ้นแบบแล้วก็มาทำได้นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับถ้าใส่ x-pipe ด้วยเพิ่มอีก สองพันห้าร้อย บาทนะครับต่อมานะครับคันนี้ยังไม่จบนะฮะอันนี้ก็มาติดต่อเอ่อ <laughs> ไม่ได้ติดต่อ ติดอะไรเพิ่มเติมอ่าแต่เรารีวิวให้ดูนะครับก็จะมีการ์ดหม้อน้ำนะครับตอนนี้การ์ดหม้อน้ำของเราราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับเป็นตัวสองชั้นนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นงานตัวที่นิยมที่สุดแล้วนะครับแล้วก็มีกันแคร้งด้านล่างนะฮะกันแคร้งด้านล่างราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับตัวนี้สกรีนคำว่า Triumph ด้วยนะฮะ มีเจาะฉลุคำว่า Triumph ไว้นะฮะตอนนี้ราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ครับกันแคร้งก็ทำมาจากอลูมิเนียมนะครับหนาอยู่ประมาณสามมิลนะฮะแล้วก็กาบมะน้ำเป็นวัสดุที่ทำนะครับคือสแตนเลสทั้งตัวนะครับไม่ใช่เหล็กนะฮะเป็นสแตนเลสทั้งตัวนะครับมีความแข็งแรงแล้วก็คงทนนะฮะ สำหรับคนที่อยากเอา Speed Twin นะครับมาแต่งนะครับแจ้งมาทางร้านได้ครับหรือว่าทักมาทางเพจร้าน ดับเบิลยู เอส ดับเบิลยู ได้หรือว่ารายการ Moto Custom ได้เลยนะครับอยากเอารถมาทำอยากเอารถมาขึ้นแบบท่อหรือว่าท่ออยากสั่งแบบไหนนะครับสามารถทักเข้ามาได้นะฮะวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ